สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาแบ่งปัน 3 สูตรน้ำมะกรูดแบบง่ายๆนะคะ ประโยชน์เยอะ ทำทานแล้วก็ทำขายได้เลย มะกรูดสมุนไพรพื้นบ้านของเรามีสรรพคุณเยอะมากเลยค่ะ รสเปรี้ยวของมะกรูดนะคะ ช่วยในการฟอกโลหิต ทำให้ระบบเลือดในร่างกายไหลเวียนดี ปรับสมดุล ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ และก็ยังมีสรรพคุณช่วยในการลดไขมันและน้ำตาลในเลือดด้วย ใครที่ไอมีเสมหะมีเสลดนะคะ ต้องทานมะกรูดเลย วิธีทำน้ำมะกรูดก็ง่ายๆเลยค่ะ แม่ผึ้งจะตัดตรงขั้วหัวท้ายออกนะคะ เพื่อลดความขม ผิวมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยให้ร่างกายสดชื่น บำรุงหัวใจ แล้วก็ทำให้นอนหลับสบายค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เลี่ยงส่วนแกนกลางจะได้ไม่ติดเม็ดนะคะ แบบนี้ก็จะนำไปคั้นได้ง่ายเลย น้ำมะกรูดจะมีความเปรี้ยวคล้ายๆมะนาว แต่จะมีความหอมเฉพาะตัว นี่นะคะแม่ผึ้งก็จะคั้นน้ำมะกรูด1ลูก จะได้น้ำมะกรูดฉ่ำๆหอมๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูสูตรแรกแม่ผึ้งจะทำเป็นน้ำมะกรูดใส่น้ำผึ้ง ใช้น้ำมะกรูดคั้นสดๆ2ช้อนนะคะ ผสมกับน้ำอุ่น1แก้ว ใส่น้ำผึ้งลงไป 1-2 ช้อนชา น้ำผึ้งจะเป็นความหวานจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้สมุนไพรจากเกสรดอกไม้ด้วย แล้วก็ใส่ผิวมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหอม เติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสามารถทานแบบอุ่นๆได้เลยนะคะ หรือถ้าใครชอบทานแบบเย็นๆชื่นใจนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำแข็งเติมลงไป นี่ค่ะสูตรง่ายๆเลย น้ำมะกรูดน้ำผึ้ง หอมชื่นใจ ช่วยบำรุงหัวใจบำรุงเลือดทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงค่ะ สูตรนี้รับรองเลยนะคะว่าหอมอร่อยชื่นใจมากๆ
อืม
สูตรที่2จะเป็นน้ำมะกรูดน้ำผึ้งโซดา ใส่น้ำมะกรูดสดๆลงไป3ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งหรือเป็นน้ำเชื่อมก็ได้2ช้อนชา เราจะใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลย สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ รับรองว่าสดชื่นอร่อยมากๆ ตามด้วยโซดาซ่าๆนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำมะกรูดน้ำผึ้งโซดานะคะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สูตรนี้อร่อยเด็ดแม่ผึ้งอยากให้ทุกคนลองทำทานดูค่ะ หอมหวานอร่อยนะคะ แล้วก็มีความซ่าของโซดาสดชื่นมากๆ มาดูสูตรที่ 3 ค่ะง่ายมากๆเลย เราจะใช้น้ำนะคะ 1 ขวด 500 ml นำมะกรูด 1 ลูกมาคั้นนะคะ ให้ได้น้ำสดๆแบบนี้ แล้วเราก็แค่เติมน้ำมะกรูดหอมๆเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปในขวด เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 1 นาทีเราก็จะได้น้ำมะกรูดสดๆเอาไว้ดื่มแล้ว ใครๆก็ทำตามได้เลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำมะกรูดที่เราสามารถดื่มได้ทั้งวัน บำรุงร่างกายแล้วก็สดชื่นมากๆ วิธีการดื่มนะคะ แม่ผึ้งแนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นไว้เลย แล้วก็นำมาดื่มได้ทั้งวันเลยค่ะ สดชื่นมากๆ มากดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ รับชมสาระดีๆ พร้อมกับเมนูอร่อยทุกๆวันเลยค่ะ